สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำก๋วยจั๊บเนื้อเปื่อยกันค่ะ หน้าตาโดยรวมก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ จะมีขั้นตอนการทำเส้นนะคะ เส้นที่ทำวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบต๊อกโบกินะคะ นุ่มๆอร่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันค่ะ ส่วนผสมก็มีห้าอย่างนะคะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำมันพืช แล้วก็น้ำร้อนเดือดจัดค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปกันได้เลยนะคะ น้ำร้อนที่จะใช้ผสมแป้งต้องเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ ตักออกมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละนิดนะคะ ให้กะเอาค่ะ ดูจากปริมาณแป้งที่เราใช้นะคะ เราจะใส่น้ำร้อนลงไปแค่พอให้นวดแป้งเป็นก้อนได้นะคะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เสร็จแล้วแนะนำให้เพื่อนๆใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ แล้วก็รีบๆนวดเลยค่ะ แป้งจะร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าเรานวดตอนร้อนๆแบบนี้แป้งจะนิ่มค่ะ เอาออกมานวดต่อด้านนอกแบบนี้ค่ะ โรยแป้งนวลด้วยนะคะ แป้งนวลที่ใช้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนได้เนื้อแป้งที่เนียนนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำให้เป็นแท่งแบบกลมๆยาวๆนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ตัดง่ายค่ะ นี่นะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ ขนาดของก้อนก็เอาตามที่ชอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลึงให้เป็นเส้นยาวๆอีกทีนึงค่ะ ระหว่างที่เราคลึงแป้งก็ปิดไว้ด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ โรยแป้งลงไปในกะละมังหรือว่าชามที่เราจะพักแป้งไว้ด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดีตอนคลึงไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ อันนี้พี่ล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาคลึงกันแบบง่ายๆให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ ถ้าก้อนใหญ่ไปก็สามารถตัดให้เล็กได้นะคะ เราจะได้คลึงให้เป็นเส้นเล็กตามที่เราชอบค่ะ นี่นะคะของพี่ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาตัดเป็นท่อนค่ะ จะเอายาวหรือสั้นก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ คลุกแป้งแล้วก็พักไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ อันนี้ขอตัดมาตอนที่ใกล้จะเสร็จนะคะ พี่ได้ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แป้งสูตรนี้จะเหนียวนุ่มมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเส้นแบบนี้ก็สามารถทำเป็นเส้นแบบก๋วยจั๊บยวนได้นะคะ แป้งอันเดียวกันค่ะ วันนี้แค่เบื่อๆเส้นแบบเดิมๆเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยมาทำเป็นแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากทำเป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนก็ใช้แป้งสูตรนี้เลยค่ะ สูตรเดียวกันนะคะ แค่รีดให้บางๆ แล้วก็ใช้มีดค่ะ หั่นซอยเป็นเส้นๆนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องค่ะ ตอนนี้เส้นของพี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าต้มไม่หมดใช้ไม่หมดนะคะ โรยแป้งแบบนี้ค่ะ แบ่งใส่ถุงไว้ได้เลยนะคะ แช่ฟรีซไว้ได้นานเลยค่ะ ของพี่จะต้มครึ่งเดียวนะคะ เก็บแช่ฟรีซไว้ครึ่งนึงค่ะ ตอนนี้น้ำก็ต้มเดือดเรียบร้อยค่ะ พร้อมที่จะนำเส้นไปลวกกันนะคะ สำหรับซุปเนื้อวันนี้พี่ก็ได้เอาเนื้อที่แช่แข็งวันก่อนนะคะ จากคลิปก่อนหน้าค่ะ นี่นะคะ เนื้อเปื่อยเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ น้ำซุปก็มาปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ปริมาณที่ปรุงไปก็ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ น้ำซุปอร่อยอยู่แล้วนะคะ ถ้าอุ่นเรียบร้อยแล้วเราก็ตักเนื้อออกมาค่ะ แล้วก็มาหั่นหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะ สำหรับวิธีต้มเส้นก็ง่ายๆนะคะ ใส่ไปในน้ำเดือดแบบนี้ค่ะ รอจนกว่าเส้นจะลอยขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเองค่ะ ของพี่จะนำไปล้างน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเหนียวๆ มีแป้งมันติดก็ไม่ต้องล้างน้ำเย็นก็ได้นะคะ เหมือนเส้นข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บยวนค่ะ ของพี่ไม่ชอบมีแบบเป็นแป้งมันๆติดนะคะ ก็เลยต้องล้างน้ำแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เส้นก็ลวกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักเนื้อออกมาหั่นเป็นชิ้นๆตามที่เราชอบเลยค่ะ ก่อนที่จะจัดเสิร์ฟกันก็นำเส้นที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ มาเทใส่ในน้ำซุปแบบนี้เลยค่ะ น้ำซุปนี้ร้อนๆนะคะ ต้มประมาณสักสองนาทีก็พอแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ถ้าทานไม่หมดก็ไม่จำเป็นต้องเอาลงต้มทั้งหมดนะคะ แยกต้มเอาทีละนิดก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นขึ้นช่ายนะคะ ต้นหอมขึ้นช่ายค่ะ ใส่ลงไปตามชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพริกป่นนะคะ หอมแดงทอดค่ะ เอาตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บเนื้อเปื่อยอร่อยๆ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ